รายการพุธเช้าข่าวสวทจะมานำเสนอ ซึ่งเป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดร.ภูธรจันทหงษ์บุญยจรัสธรรมรงค์นะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และดร.จินตนาศรีสารคราม ผู้อำนวยการวชิรธรรมสาธิตนะครับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรครับที่เกี่ยวข้องกับ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล รายละเอียดจะเป็นเช่นไรขอเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงรายการพิเศษของเรานะคะในวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับความก้าวหน้าของโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะและวันนี้ดิฉันนะคะอยู่กับท่านดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตน์ธรรมรงค์ท่านผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.คะท่านดร.คะขออนุญาตสอบถามเลยนะว่าความก้าวหน้าของโรงเรียนที่อยู่ภายใต้ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลวันนี้มีความก้าวหน้าไปในระดับไหนแล้วก็มีผลงานอะไรบ้างคะ
สวัสดีครับ ครับผม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ 8,224 โรงตามที่เราเคยได้ทราบกันมาก่อนแล้วนั้นในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพตำบลนั้นเราได้มีการรับสมัครการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนั้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ซึ่งดำเนินการมาระยะหนึ่งแต่การตั้งงบประมาณนั้นเราได้ตั้งงบประมาณในปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นปีนี้เป็นปีแรกในช่วงของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.อำนาจวิเชียรวัฒน์ได้กรุณาให้ดำเนินการภายใต้โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลในมิติของด้าน infrastructure เรื่องโครงสร้างในปีนี้งบโครงสร้างคุณภาพประจำตำบลนะครับ จะมีงบที่เกี่ยวกับเรื่องของการงบลงทุนในสิ่งก่อสร้างงบครุภัณฑ์และก็งบคอมพิวเตอร์ซึ่งปีนี้เราได้งบประมาณที่มีจำนวนที่เรียกว่าเพียงพอกับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลแต่ต้องขยายเป็นเฟสๆไปซึ่งโครงการนั้นเราจะได้ดำเนินการขับเคลื่อนซึ่งวันนี้เองนะครับก็ต้องบอกว่าโรงเรียนคุณภาพตำบลมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นระยะนะครับมีกิจกรรมที่เห็นอย่างชัดเจนแต่วันนี้เราเองก็ต้องบอกว่าเราจะนำผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่ดีๆเป็น best practice ที่จะนำสู่ต่อเรียกต่อสาธารณชนให้ได้ทราบกันว่าในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนั้นมีกิจกรรมที่สมบูรณ์และก็มีกิจกรรมที่เข้มแข็งไม่ว่ากรณีเรื่องการเรียนการสอนเรื่องของทักษะอาชีพและทักษะเขาเรียกว่าทักษะวิชาการนะครับเราจะได้เห็นกันวันนี้นะครับเราจะมีเรื่องที่พากันไปดูเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ทักษะอาชีพและทักษะวิชาการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต2นะครับที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ
อืม ค่ะ
ท่านผอ.เขต วันนี้ท่านผอ.เขตก็มานะครับ เดี๋ยวให้ท่านคุยเองในส่วนนั้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้โรงเรียนมี2โรงโรงเรียนอะไรนะครับ
ค่ะมีโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะคะแล้วก็โรงเรียนสิริรัตนาธรนะคะที่วันนี้มาเขาเรียกว่าแสดงผลงานที่เป็น best practice นะคะของโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันด้วยนะคะว่า best practice ของทั้งสองโรงเรียนนี้คืออะไรกันบ้างค่ะ
อ๋อภายใต้กิจกรรมนี้นะครับอย่าเพิ่งลืมไปว่า1นวัตกรรม1โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลครับ
ค่ะ โหสุดยอดมากๆนะคะยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะคะวันนี้ก็จะได้พูดคุยกันกับทั้งสองโรงเรียนด้วยค่ะในช่วงนี้ต้องขอบคุณท่านดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พูดคุยกับท่านดร.ภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความก้าวหน้าของโครงการในโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะคะแล้วก็วันนี้เรามีด้วยกัน2โรงเรียนที่จะมานำเสนอผลงานที่เป็น Best Practice นะคะซึ่งโรงเรียนแรกที่ได้รับเกียรติในวันนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญท่านดร.จินตนาศรีสารคามนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะคะที่วันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับโครงการนะคะที่เป็น Best Practice ของโรงเรียนท่านค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ Best Practice ที่ท่านจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเป็นเรื่องราวของอะไรบ้างคะท่าน
ค่ะสำหรับ Best Practice ของเราวันนี้จะเป็น 2 ประเด็นก็คือ Best Practice ในเรื่องของงานวิชาการ
ค่ะ
แล้วก็อันที่
ค่ะ
2 จะเป็นเรื่องอาชีพ ในส่วนของงานวิชาการก็คือจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดโควิด -19 โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์
ค่ะ
ในเดือนเมษายน แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมวันที่
ค่ะ
13 พฤษภาคม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ไป Kick Off Learning ออนไลน์ที่วชิรธรรมสาธิต แล้วเราก็ดำเนินการเรื่อยมา
ค่ะ
โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ซึ่งอยู่ที่ตำบลบางจากหรือแขวงบางจาก เขตพระโขนงกรุงเทพ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการก็คือในส่วนของการสอนออนไลน์เนี่ยเราจะทำเป็นลักษณะของงานวิจัยไปเลยไปด้วยเลย
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระยะที่3นะคะขอเล่าเรื่องระยะที่ 1 ตอนเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ ตอนเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ ซึ่งเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่ มันอยู่ในภาวะฉุกเฉินที่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลย เพราะฉะนั้นในช่วงภาวะฉุกเฉินนั้นโชคดี
ค่ะ
การเข้าโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเนี่ยเราได้มีกระบวนการจัดการภาวะฉุกเฉิน แต่ในตอนนั้นมีเฉพาะไฟไหม้น้ำท่วม
ค่ะ
อุทกภัย แต่ไม่มีโรคระบาดใด ๆ เลย ดังนั้นพอมีปุ๊บเราใช้สถานการณ์ภาวะฉุกเฉินที่เราได้มีกระบวนการไว้มาปรับใช้ได้ทันท่วงที
ค่ะ
เพราะนั้นในเวลาประมาณ 1 เดือน ช่วงมีนาเมษาเนี่ยเราทำบทเรียนออนไลน์ได้ 165 คอร์สนะคะแล้วก็คุณครูได้พร้อมที่จะสอนโดยที่เราตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีแพลตฟอร์มเรียกว่า WT Platform แล้วคุณครูของเราก็เป็นครูแกนนำอยู่ 3 รุ่น
ค่ะ
เร่งรีบในการพัฒนาจนตอนนั้นได้คอร์สออนไลน์วันที่ท่านรัฐมนตรีไปเปิดนั้นเรามีคอร์สอยู่แล้วม.ต้น 70 คอร์สม.ปลาย 95 คอร์สเพราะฉะนั้น
ค่ะ
165 คอร์สแล้วก็มีห้องสตูดิโอที่ใช้สำหรับอัด ก็พอดีกับสถานการณ์แล้วก็วันนั้นท่านรัฐมนตรีไปเปิดมีเด็กนักเรียนที่อยู่ที่บ้านแล้วเรียนออนไลน์ประมาณ1,000 กว่าคน
ค่ะ
ก็เป็นไปด้วยดีเพราะฉะนั้นเราอยากให้นวัตกรรมตัวนี้หรือรูปแบบตัวนี้ได้ขยายผลแล้วก็ทำต่อเราก็เลยตอนนี้มาสู่เฟสที่
อืมค่ะ
3 การประเมินเฟสที่3เนี่ยก็ผลการจัดการเรียนการสอนก็เป็นไปด้วยดีเราประเมินทั้งตัวระบบทั้งตัว
ค่ะ ค่ะ
information ที่คุณครูใส่เข้าไปให้เด็กแล้วก็ตัวความสะดวกในเรื่องของการเรียนตอนนี้นักเรียนก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจเกือบ 80% แล้วก็ผลสัมฤทธิ์เราวัดอยู่3ด้านก็คือ1ในเรื่องของความพึงพอใจแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ด้านการติดศูนย์รมศ
ค่ะ ค่ะ
ณขณะนั้นเราเร่งที่จะให้เด็กม.3 ม.6 จบ
ค่ะ
ดังนั้นเราให้เด็กม.3 ม.6 เรียนออนไลน์ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีตอนนั้นก็ตอนนี้ก็
ค่ะ
100% เด็กจบหมด
อืมค่ะ
ส่วนเด็กที่เหลือก็คือระดับชั้นอื่นๆตอนนี้ก็คือใช้บทเรียนออนไลน์ในการให้เด็กได้ทบทวนก่อนที่จะเข้ามาเรียนใน
ค่ะ
โรงเรียนตอนนี้ก็ 100% สำหรับการเรียนตอนนี้ณขณะนี้ระยะที่3เรามีคอร์สออนไลน์เพิ่มขึ้นประมาณ200กว่าคอร์ส
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็แนวโน้มที่กำลังทำก็คือทำ1โรงเรียน2ระบบ
ค่ะ
ระบบแรกก็คือระบบที่เข้ามาเรียน onsite 100% ส่วนที่2ก็เป็นคอร์สที่อยู่ในระบบออนไลน์อีกส่วนหนึ่งค่ะก็จะประมาณนี้
ค่ะนี่คือ best practice ที่เป็นในด้านของ
ของวิชาการ
วิชาการและอีกหนึ่งด้านล่ะคะท่านผอคะ
ค่ะ อีกหนึ่งด้านก็คือเนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยนอกจากวิชาการก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่สนใจด้านอาชีพแล้วก็ตอบโจทย์นโยบายรัฐบาลก็คือศตวรรษที่21รวมทั้งนโยบายของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเรามีห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนอาชีพจริงๆมี4อาชีพก็คือศิลปะดนตรีกีฬาและอาชีพผู้ประกอบการขาย
อื
นะคะแต่วันนี้นำมาเสนอสองอาชีพก็คือในเรื่องของศิลปะแล้วก็ในเรื่องของผู้ประกอบการร้านกาแฟเพราะฉะนั้นในเรื่องของศิลปะเนี่ย
มค่ะ ค่ะ
DIY เด็กสามารถ ทำเป็นผลิตภัณฑ์วันนี้เอามานำเสนอคือกระเป๋าที่มีใบเดียวในโลก
อื
นะเพราะว่าเราสงสารชาวบ้านเราก็เลยสั่งตัวกระเป๋าล้นๆที่มาจากจังหวัดพัทลุง
มค่ะ อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วเราเอาตัวนั้นเข้ามาเพ้นด้วยวิธีการ DIY ของเด็กทั้งหมดนะในห้องเรียนนี้แล้วเด็กก็จะจำหน่ายเพิ่มมูลค่าเพิ่มเข้าไปจากใบละไม่กี่บาทเด็กก็ได้ค่าขนมนะสามารถเป็นประกอบอาชีพส่วนร้านกาแฟของเราเนี่ยร้านกาแฟนี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา
อืม ค่ะ
ทุกกลุ่มสาระจะต้องเข้าไปเรียนรู้ในศูนย์นะคะเป็นการบูรณาการในศูนย์ร้านกาแฟเช่นภาษาร้านกาแฟ5ภาษาที่เราเปิดก็เวลาเด็กเข้าไปใช้ห้องนี้ใครอยู่ศูนย์อยู่สายศิลป์ที่เป็นญี่ปุ่นเขาก็ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารในนั้นนะคะภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเศสภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆนะคะส่วน
ค่ะ
ผู้ประกอบการตัวนี้เราตั้งตอนนี้คุณครูที่เป็นเอาท์ซอร์สมาช่วยเราก็คือ แชมป์โลก
ค่ะ
แชมป์ประเทศไทยบาเลสต้าที่เป็นแชมป์ประเทศไทย
โหน่าสนใจมาก
แล้วก็รองแชมป์โลกนะคะ
ค่ะ
ที่ได้รองชนะเลิศมาจากอิตาลีแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคม
ค่ะ
เครือข่ายผู้ปกครองและครูของโรงเรียนเราที่เชิญมาอันนี้โรงเรียนก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ
อืม
ท่านก็มาสอนตอนนี้เด็กเราสามารถผลิตแล้วก็จำหน่ายแล้วก็พร้อมที่ในอนาคตเราตั้งใจว่า อยากให้เป็น ศูนย์สำหรับการเรียนรู้ตอนนี้เรามีหลักสูตรกาแฟแล้วก็โรงเรียนไหนหรือผู้ปกครองท่านใดอยาก
ค่ะ
เอาแฟรนไชส์นี้ไปเปิด
ค่ะ
สามารถขายแฟรนไชส์ได้
อ
แล้วก็เด็กืที่
ม
ห้องเรียน วิทย์ที่เป็นคอมพิวเตอร์สามารถซ่อมดูแลเครื่องชงกาแฟได้หมดเลยได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบครบวงจรอยู่ในตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น2อาชีพที่เรานำมานำเสนอวันนี้
ได้ทั้งหมดเลยอือหือค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่านอกจากที่เด็กๆนั้นเนี่ยจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการที่เป็นธุรกิจของร้านกาแฟแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะกับลูกค้าได้ด้วยนะคะแล้วก็พูดง่ายเป็นการพัฒนาได้ในหลายๆด้านด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนใดที่สนใจนะคะที่อยากจะเข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียน
ค่ะ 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 ได้ด้วย ได้ด้วยค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ วชิร
วชิร
ธรรมสาธิต
ธรรม สาธิตนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยเพราะว่าเรามีการดำเนินงานอย่างเงี้ยทุกวัน
ค่ะ ทุกวันค่ะ
นะคะค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณท่านดรจินตนามากๆนะคะที่วันนี้มีไอเดียหลายๆอย่างมานำเสนอให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณลานสวนวันครู 62 ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการครับซึ่งในวันนี้นะครับมีการนำแสดงผลงานทั้งวิชาการและงานอาชีพของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตและโรงเรียนสิริรัตนาธรนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะ
วันนี้คุณครูนำผลงานอะไรมานำเสนอครับ
ตอนนี้นะครับผลงานจะเป็นในส่วนของการวิจัยนะครับและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
-19 นะครับ
ครับ
ซึ่งวัตถุประสงค์ในการวิจัยก็คือเพื่อ ศึกษาความพร้อมและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับ
ครับ
ของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับแน่นอนครับก่อนจะมีการจัดการเรียนการสอนต้องมีการจัดทำแผนการสอน
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ในเมื่อมันเป็นการสอนแบบออนไลน์
ครับ
แผนการสอนแบบธรรมดาเป็นนามธรรมดูยากเข้าใจยากเราจึงแปลงเป็นแผนการสอนที่เป็นรูปธรรมที่เรียกว่า storyboard ครับ
อืม
ตัวอย่างครับเพื่อให้มีความเป็นรูปธรรมและเพื่อประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับผม
ค่ะและนอกจากนี้นะคะสำหรับในส่วนของโรงเรียนของเรานะคะ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้ เรามีการจัดทำคู่มือการจัดการเรียนการสอนเผยแพร่ไปทางหน้าเว็บไซต์ของทางโรงเรียนของเรา แล้วก็ทาง
ครับ
Facebook ของโรงเรียนของเราค่ะ
ครับ
โดยให้ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ครูนะคะ สามารถเข้าถึงระบบตัวนี้ได้อย่างคล่องตัวค่ะ โดยระบบของเรานะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ในการจัดทำ storyboard เมื่อสักครู่นี้ที่น้องได้พูดไว้นะคะ storyboard ของครูทุกคนเนี่ยคุณครูจะมีการไปบันทึกเทปที่บริเวณสตูดิโอของห้องของโรงเรียนของเรา
ครับ
ซึ่งจะมี 2 สตูดิโอคือสตูดิโอ1กับสตูดิโอ2สตูดิโอ1เนี่ยจะเป็นในส่วนของมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ส่วนสตูดิโอ2เนี่ยจะเป็นในส่วนของมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ คุณครูทุกท่านนะคะ จะมีการเข้าไปใช้ในการบันทึกเทป พอบันทึกเทปเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีการอัดสื่อการเรียนการสอนทุกอย่างนะคะ ลงเข้าไปสู่ในส่วนของแพลตฟอร์มของเราค่ะ ในส่วนของการเข้าถึงแพลตฟอร์มของเรานะคะ ในส่วนหน้านี้นะคะ ทางโรงเรียนของเราเนี่ยเรามีการจัดทำนะคะ กระบวนการต่างๆ ลงในคู่มือที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ โดยนักเรียนนะคะสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มของเราได้โดยการ ใช้เลขประจำตัวนักเรียนนะคะ เข้าไปลงทะเบียนในระบบค่ะเนี่ยค่ะลงทะเบียนภายในระบบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเข้าไปในส่วนของแพลตฟอร์มของเราจะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะต้องการที่จะศึกษาหรือเรียนรู้ในส่วนของรายวิชาไหน เขาก็ที่จะสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนในรายวิชานั้นได้เลยค่ะ
ได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมและประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ย นักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นี้นะคะ
ครับ
ยิ่งในปัจจุบันนี้ยิ่งมีความสำคัญมากเลยค่ะ ตั้งแต่ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะประสบปัญหาอย่างหนักเลยก็คือนักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะมา
ครับ
onsite ได้ภายในโรงเรียน
ครับ
การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นตัวช่วยรูปแบบหนึ่งที่สำคัญเลยที่สามารถทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถได้เรียนรู้ได้ทุกที่ได้ทุกเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนจะอยู่บนรถหรืออยู่ในที่บ้าน นักเรียนสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มของเราได้ทั้งหมดค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากแพลตฟอร์มรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตแล้วนะครับทางโรงเรียนนะครับยังมีงานอาชีพนั่นก็คือ ผู้ประกอบการธุรกิจร้านกาแฟและผลิตภัณฑ์กระเป๋า DIY เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ใช่เลยค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือการจัดการเรียนการสอนงานอาชีพนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านกาแฟนะครับความเป็นงานเป็นยังไงครับคุณครูครับ
ความเป็นมานะคะก็คือร้านกาแฟนะคะเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการมีงานทำค่ะโดยเป็นรายวิชาผู้ประกอบการยุคใหม่นะคะ
ครับ ครับ
โดยที่รายวิชานี้นะคะผู้เรียนนะคะก็จะเป็นคนให้บริการทั้งหมดในร้านกาแฟนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นการทำการบริการต่างๆภายในร้านนักเรียนจะเป็นคนทำหมดเลยค่ะ
อืม ครับผม
โดยที่เราได้รับการสนับสนุนนะคะกาแฟจากผู้ปกครองเครือข่ายในโรงเรียนนะคะ
ก็คือวัตถุดิบเมล็ดกาแฟเนี่ยได้มาจาก
ผู้ปกครองเครือข่าย
ผู้ปกครองโรงเรียน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ
โดยที่ร้านเรานะคะก็เคยไปออกบูธที่ครุสภามาแล้วนะคะผ่านการออกบูธอันนี้เป็นบูธที่2ของเรานะคะ
อ๋อครับ คนที่สอง
ใช่ค่ะ
ที่มาโชว์
ใช่ค่ะ
ครับ
ร้านของเรานะคะก็นอกจากจะมีนักเรียนเป็นผู้ให้บริการแล้วนะคะเรายังมีส่วนอื่นๆที่เราทำเสริมเพิ่มเติมนะคะก็เป็นกากกาแฟค่ะอันนี้คือส่วนที่เหลือจากการชงกาแฟนะคะมีกากกาแฟสามารถสครับได้นะคะแล้วเราก็มีกาแฟดิบ
ครับ อืม นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อีกได้อีกด้วย
ใช่ค่ะจากส่วนที่เหลืออยู่
ครับ
ค่ะโดยมีนักเรียนเป็นผู้ทำทั้งหมดเลยค่ะ
นักเรียนเนี่ยดูแลทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณครูฮะ
คุณครูจะให้การสนับสนุนค่ะนักเรียนเขาจะเสนอไอเดียว่าคุณครูครับทำอันนี้ดีไหมนะคะเราก็จะโอเคลูกทำได้ก็ให้การสนับสนุนค่ะ
สนับสนุน ผมขอทราบนิดนึงผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับในโรงเรียน
ผลประกอบการก็ดีนะคะเพราะว่าเราขายทุกวันนะคะเป็นเวลาพักของนักเรียนนะคะโดยที่เรามีต้นทุนอยู่ประมาณ
ครับ
50% แล้วก็กำไรอีก 50% ค่ะ
ครับนอกจากจะส่งเสริมงานอาชีพให้น้องๆนักเรียนแล้วยังสร้างรายได้ให้กับน้องๆนักเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตนะคะ มา paint กระเป๋ากระจูดค่ะ
นำเสนอเกี่ยวกับการผลิตภัณฑ์กระเป๋า
ใช่การ ใช่ paint
DIY ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำมาจากวัตถุดิบอะไรฮะ
เป็นต้นพืชค่ะ คือกระจูดมาเป็นต้นพืชเลย แล้วเขาก็เอามาสานให้เป็นใบใหญ่ใบเล็กแล้วแต่ขนาดเลยค่ะ
แล้วที่พี่เห็นอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเป็นรูปวาดของน้องๆนักเรียนเองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี้เลย
แล้วที่มาของมีใบเดียวในโลกเนี่ยคืออะไรฮะ
ก็คือแต่ละคนนะคะคือเอาไอเดียของตัวเองเอามาทำก็คือทำใบเดียวใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้แล้วยังมีน้องที่เก่งในเรื่องของศิลปะการวาดภาพเหมือนนะครับไปลงไปในกระเป๋า DIY ด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องครับน้องคนไหนเอ่ย
ใช่ ทุกคนเลยค่ะใช่
ทุกคนเลยคนนี้ก่อนครับ
การวาดภาพเหมือนก็ต้องใช้การสังเกตอะค่ะว่าโครงหน้าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนโครงหน้า
ครับ
เรียวแล้วก็กลมมีบ้างค่ะแล้วก็ใช้ทักษะการเบนสีบ้างเข้ามาช่วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ เราได้พัฒนาฝีมือตนเองได้ ทักษะ ปกติเราจะวาดบนแผ่นเรียบๆ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เราได้เพิ่มทักษะอีกอย่างหนึ่งก็คือวาดภาพบนผิวขรุขระค่ะ
ครับ
ได้เพิ่มมูลค่าของที่ เกษตรกรได้เอามาทำแล้วแล้วก็เพิ่มมูลค่าอยากจะเพิ่มมูลค่าตรงนี้ค่ะ
แล้วหากท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถติดต่อซื้อได้ที่ไหนฮะ
ซื้อในโรงเรียนเลยค่ะที่โรงเรียนค่ะ
ติดต่อโรงเรียนเราได้เลย
เพจโรงเรียนก็มีค่ะ
ไปที่เพจโรงเรียนเราเลย
ราคาใบเท่าไหร่ครับ
แต่ละใบลองยกตัวอย่าง แต่ละใบ
อย่างใบนี้อะค่ะ ก็ต้นทุนอยู่ที่200อะค่ะแต่ว่า
200 บาท
เราอะใช้ ค่าแรงต้นทุน200บาทแล้วก็ค่าสีประมาณ50บาทค่ะแล้วก็ค่าแรงเราคิด100ค่ะก็จะเป็น350ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่ ต้นทุน ครับ ครับ 350 บาท
แล้วแต่ความยากง่ายของลายด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตค่ะ
ครับ ครับที่น้องวาดเองเนาะวาดภาพเหมือนนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ